เรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่าน ศอรส.ขอสรุปรายงานผลการประชุมประจำวันศุกร์ที่ 16 พฤษภาคม 2557 โดยดิฉันพันตำรวจโทหญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลคณะทำงานเลขาธิการศอรส.จะเป็นตัวแทนอ่านสรุปผลรายงานการประชุมและคุณสิริมาสุนาวินจะแปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ สรุปผลการประชุมศอรส.เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2557 ศูนย์อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยหรือศอรส.มีผลการประชุมสมควรแจ้งให้พี่น้องประชาชนทราบดังนี้ เรื่องที่ 1 ศอรส.ขอประณามผู้ที่ก่อเหตุยิงระเบิด M79 และปืน M16 เข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ที่บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อคืนวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตขณะนี้ 3 รายและบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมากทั้งนี้ศอรส.มีความกังวลอย่างยิ่งว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะทำให้สถานการณ์ความขัดแย้งรุนแรงมากขึ้น จึงขอเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนใช้วิจารณญาณในการรับฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆและงดเว้นการเข้าร่วมชุมนุมไม่ว่ากับกลุ่มใดๆเนื่องจากขณะนี้มีแนวโน้มว่าจะเกิดการใช้ความรุนแรงขึ้นอีกแม้ว่าศอรส.จะได้กำชับเจ้าหน้าที่ให้ดำเนินการอย่างเต็มที่เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้นแล้วก็ตาม นอกจากนี้จากการตรวจยึดวัตถุระเบิดและสิ่งผิดกฎหมายจำนวนมากได้จากบริเวณสวนลุมพินีซึ่งเคยเป็นสถานที่ชุมนุมของกลุ่มกปปส.จึงเป็นที่ชัดเจนว่าการชุมนุมของกลุ่มกปปขออภัยค่ะจึงเป็นที่ชัดเจนว่าการชุมนุมของกลุ่มกปปส.นั้นมีการสะสมอาวุธร้ายแรงและไม่ใช่การชุมนุมที่สงบและปราศจากอาวุธดังนั้นการเข้าร่วมชุมนุมกับกลุ่มกปปส.อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ร่วมชุมนุมได้ ศอรส.ขอเรียนย้ำกับพี่น้องประชาชนว่าศอรส.ไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเหตุร้ายที่เกิดขึ้นแม้ส่วนหนึ่งจะมาจากการย้ายที่ชุมนุมของกลุ่มกปปส.จากสวนลุมพินีมายังถนนราชดำเนินซึ่งเป็นสถานที่เปิดและยากต่อการควบคุมเหตุร้ายและไม่มีการแจ้งประสานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจถึงการย้ายที่ชุมนุมมาก่อนโดยศอรส.ก็ได้กำชับการติดตามจับกุมคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วและได้วางแผนคุ้มครองป้องกันจากนี้ต่อไปให้ได้ดีที่สุดทั้งนี้ศอรส.ขอยืนยันว่าพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรพุทธศักราช 2551 ที่บังคับใช้อยู่ในขณะนี้สามารถบูรณาการกำลังเจ้าหน้าที่ได้ทุกมิติทั้งฝ่ายทหารฝ่ายตำรวจและฝ่ายพลเรือน และหากเหตุการณ์ยกระดับความรุนแรงยิ่งขึ้นไปอีกก็ยังมีพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 ที่จะนำมาบังคับใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป และการบังคับใช้กฎหมายในลักษณะดังกล่าวยังเป็นไปตามหลักสากลอันเป็นที่ยอมรับโดยทั่วไปอีกด้วย เรื่องที่ 2 ตามที่ศอรส.ได้มีแถลงการฉบับที่ 8 เรื่องข้อเรียกร้องและแจ้งเตือนสมาชิกวุฒิสภา รวมถึงกลุ่มต่างๆ ให้ยุติการคัดเลือกและแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายในวงเล็บนายกรัฐมนตรีมาตรา 7 เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้น ศอรส.มีความเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าการกระทำในสิ่งที่นอกเหนือกฎหมาย โดยเฉพาะการพยายามแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย จะไม่สามารถทำให้สถานการณ์ที่เป็นอยู่คลี่คลายลงได้ แต่กลับจะเพิ่มความขัดแย้งและความแตกแยกมากขึ้นในหมู่ประชาชนผู้เห็นต่างและยึดถือในบทบัญญัติของกฎหมายและศอรส.ขอเรียกร้องให้ทุกฝ่ายสนับสนุนแนวทางตามรัฐธรรมนูญและระบอบประชาธิปไตยด้วยการผลักดันให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อให้มีนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลใหม่ที่ถูกต้องตามกฎหมายชอบธรรมและเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายอันจะเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งของบ้านเมืองในขณะนี้ได้อย่างยั่งยืน ทั้งนี้ศอรส.ขอย้ำว่าบุคคลและกลุ่มบุคคลที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับนายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกในความพยายามที่จะคัดเลือกแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีมาตรา 7 ซึ่งไม่ชอบด้วยกฎหมายอาจมีความผิดและอาจถูกดำเนินคดีฐานให้การสนับสนุนหรือเป็นตัวการร่วมสมคบคิดกับนายสุเทพเทือกสุบรรณกับพวกไปด้วย ซึ่งศอรส.จะติดตามพฤติการอย่างใกล้ชิดต่อไป ทั้งนี้ศอรส.ขอเรียนย้ำว่านายสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปส.เป็นผู้ต้องหาในคดีอุกฉกรรจ์หลายข้อหาโดยเฉพาะข้อหาร่วมกันเป็นกบฏร่วมกันก่อการร้าย ร่วมกันขัดขวางการเลือกตั้ง ร่วมกันเป็นอั้งยี่หรือซ่องโจรและข้อหาอื่นๆอีกรวม10ข้อหาซึ่งพนักงานอัยการได้มีคำสั่งฟ้องแกนนำชุดแรกแล้ว51คนและศาลได้อนุมัติหมายจับไว้เดิม8คนและอนุมัติหมายจับใหม่เมื่อวันที่14พฤษภาคมที่ผ่านมานี้อีก30คนรวมเป็น38คน ส่วนที่เหลือได้ถูกฟ้องเป็นจำเลยในคดีอื่นอยู่แล้วซึ่งศาลจะได้ออกหมายสั่งให้นายประกันส่งตัวมาฟ้องในคดีนี้อีก13คนจึงประกาศมาเพื่อทราบทั่วกัน
Ladies and gentlemen, I would like to bring your attention to some updates from the Center for the Administration of Peace and Order, or the CAPO.
The CAPO would like to condemn those who behind the incident where M69 grenade launcher and M16 long rifle were found into the PDRC protester at the Democracy Monument on the night of the 14th of May. The CAPO has a concern that this incident would deteriorate the current conflicts and therefore wishes to request the general public to be mindful and conscious when perceiving any information. And despite the authorities' effort to prevent any violent incidents, it is likely that similar violence would occur again. The CAPO therefore wishes to request the general public to refrain from joining a political rally with any groups. Additionally, explosive and illegal items seized from Lumpini Park also confirms that the PDRC Assembly is neither peaceful nor without weapons. Therefore, joining the PDRC rally may be harmful. The CAPO has a serious concern over the incident and has directed the authority to bring the wrongdoers to justice. Also, preventive measure has been implemented. In this connection, the CAPO wishes to reaffirm that under the Internal Security Act 2008 being enforced at the moment, personnel from military, police and government agencies concerned have integrated their forces to carry out their duties. And should the situation become worse, the emergency decree on public administration instead of Emergency 2005 could also be enforced to effectively control the situation. The enforcement of the laws is also in accordance with practice widely and internationally accepted. The next point concerns the CAPO statement number 8, issued on the 14th of May 2014, calling for and warning the senators and other groups to end illegal nomination process of a prime minister. The CAPO has a strong confidence that a lawful action with an attempt to nominate an unconstitutional prime minister would lead to further conflicts among groups of people in the society. And the CAPO wishes to request all parties to uphold the democracy through a general election by which the new elected prime minister and cabinet would take office and end the current conflict. Finally, the CAPO would like to reaffirm that legal actions may be taken against those who aid and abet or conspire with the illegal nomination process of a Prime Minister as proposed by Mr. Suthep Thaugsuban and his associates. And following the prosecution orders against 51 PDRC co-leaders on several charges, including conspiracy for insurrection, conspiracy for terrorism, Conspiracy to obstruct the election, and conspiracy for criminal association. The court had issued arrest warrants for 38 persons, while the remaining 13 persons who are the accused in other cases will be summoned to appear to the court for prosecution in this case. And that wraps up today's CAPO meeting. The press conference will resume again on Monday by 1 p.m. Thank you.
ศอรส.จะสรุปรายงานผลการประชุมเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงการทำงานของศอรส.อีกครั้งในวันจันทร์ที่ 19 พฤษภาคม สำหรับวันนี้ขอจบการแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณค่ะ